เล่านิทาน เรื่อง นอกใจเมีย
ที่หมู่บ้านเล็กๆ กลางทงนาอีสานบ้านเฮา มีเด็กหนุ่มชื่อว่าบั้น เป็นคนจิตใจดี มีแฟนสาวสวย ชื่อว่าไป ที่อยู่บ้านเดียวกัน ไปฮักบั้นหลาย บ่เคยคิดว่าสิฮอดวันที่เขาสิทำให้ใจแตกสลาย บั้นเองก็มักไปนั่งเล่นที่ลานเหล้าของหมู่บ้าน นั่นล่ะคือที่ที่เขาพ้อกับจิบ สาวเสิร์ฟร้านเหล้าที่มีเสน่ห์ใจหลาย และมีเสน่ห์ลึกลับ ที่ทำให้บั้นใจหวั่นไหว จิบเป็นคนเจ้าเล่ห์คุยเก่ง แต่ก็มีใจคด วันหนึ่ง ตอนที่บั้นไปดื่มเหล้าที่ร้าน จิบเข้าไปหาเขา แล้วถามว่า บั้นมื้อนี้บ่เมาโลดเด้ มานั่งคุยนำอ้ายแหน่ บั้นก็บ่ทันตั้งโต หัวใจเริ่มกระตุก มีความรู้สึกใหม่ๆโผล่มาในใจ ในขณะเดียวกัน ไปที่บ้านก็ยังนั่งรอคอยและวางแผนจัดงานบั้งไฟประจำปีที่สิมีในหมู่บ้าน เธอคาดหวังให้บั้นเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์และฮักจริง แต่ใจของบั้นเริ่มสั่นไหว
หลังจากวันนั้น เบนก็เริ่มไปนั่งที่ร้านเหล้าบ่อยขึ้น เขากับจิบเริ่มรู้จักกันดีขึ้น จิบมักเว้าหวานๆทำให้ใจของเบนเริ่มบ่ค่อยสงบ เบนอ้ายบ่มีไผเข้าใจคือข่อยเด้ จิบเว้าพลางยิ้มหวานๆ เบนก็เลยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกคนนี้เข้าใจมากกว่าที่เคยคิด แต่ใจเขายังคิดฮอดไปที่บ้านอยู่ วันหนึ่ง ไปได้ยินข่าวว่าเบนไปนั่งดื่มกับจิบหลายครั้ง ใจของไปเริ่มสั่นไหว หัวใจเริ่มเจ็บปวด แต่ก็ยังบ่กล้าพูด ไปไปหาน้อย เพื่อนสาวซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับเบน และน้อยเอง ก็เป็นกิ๊กของเบนด้วยอีกคนหนึ่ง น้อย เจ้าเห็นบ่เบนเริ่มเปลี่ยนไปบ่เหมือนเก่าเลย ไปเว้าเสียงเบาๆน้อยทำหน้าเศร้าเพราะรู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกำลังมีปัญหา แต่ก็ยังเก็บความลับไว้อยู่ ใจของเบนเองก็เริ่มสับสนหนักขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างความฮักที่มีต่อไป กับความตื่นเต้นกับจิบและน้อย
วันหนึ่ง ขณะที่เบิ้ลกำลังนั่งคุยกับจิ๊บที่ร้านเหล้า ไปเดินเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอเห็นภาพที่ใจเจ็บจนแทบทรุดลง เบิ้ล อ้ายทำจั่งซี้ได้จั่งใด ไปเสียงสั่น น้ำตาไหลพราก เบิ้ลตกใจ หันมองไปที่ยืนอยู่ตรงหน้า ไป อย่ามาเข้าใจผิด ข่อยบ่ได้ แต่คำพูดของเขากลับฟังดูอ่อนแอและไม่มีน้ำหนัก จิ๊บยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไป อย่าทำเป็นเจ้าของเบิ้ลเกินไป เขามีสิทธิ์เลือก ไปเจ็บปวดจนแทบหมดแรง เธอหมุนตัวออกจากร้านเหล้า ทิ้งไว้แต่ความเงียบและน้ำตา หลังจากวันนั้น ไปเริ่มห่างจากเบิ้ล ไม่โทรหา ไม่พบหน้า และเริ่มเก็บตัว น้อยเห็นเหตุการณ์กะรู้สึกผิดหนักกว่าเก่า อยากช่วยไป แต่กะบ่ฮู้จะเริ่มจั่งใด ใจของเบิ้ลเริ่มสั่นคลอน เห็นไปเสียใจหนักขนาดนั้น ก็เริ่มตั้งคำถามกับใจตัวเอง
คืนหนึ่ง บันนั่งดื่มเหล้ากับจิ๊บที่ร้านเหล้า จิ๊บแอบยิ้มใส่ บัน มื้อนี้อ้ายลืมใจไว้กับข่อยแล้วบ่ บันหัวใจเต้นแรง ตาคู่นั้นมองกันจนลืมเวลา ใจล่องลอยไปกับความหวานของจิ๊บ แต่ข้างนอก ไปนั่งรอบันอยู่บ้าน ใจพองทุกทีที่โทรศัพท์ยังบ่ดังเสียงบัน เขาอยู่ไหน ทำไมบ่กลับมา ไปคิดในใจ น้ำตาเริ่มไหลออกมา น้อยที่รู้เรื่องทั้งหมดก็เริ่มรู้สึกผิด แต่ก็ยังบ่กล้าบอกใคร วันรุ่งขึ้น บันกลับบ้านสาย ไปถามเสียงสั่น ไปไสมาบัน ทำไมบ่บอกข่อย บันก็ยังลังเลใจ บอกแค่ไปนั่งคุยกับหมู่ บ่มีหยังดอก แต่ความจริงคือใจเขาเริ่มห่างกับไปไปเรื่อยๆ ในหมู่บ้าน คนก็เริ่มฮู้ข่าวว่า บันไปเล่นเหล้ากับจิ๊บหลายครั้งแล้ว ไปเริ่มเสียใจ แต่ก็ยังอดทน ใจของบันเริ่มเจ็บปวด แต่ก็ยับยั้งตัวเองบ่ได้ หลังจากวันนั้น ไปบ่กล้าเจอหน้าหรือคุยกับบันอีกเลย เธอใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ่อยๆ ที่ริมทุ่งนา ใจสั่นสะท้านจากความเจ็บปวด ที่บ่เคยคิดว่าจะต้องเจอ อ้ายบัน ฮักเจ้าหลายแท้ๆ แต่เจ้ากลับหักหลัง ข้อยสิอยู่จั่งใด ไปเว้าด้วยเสียงแหบพร่า น้ำตาไหลไม่หยุด เพื่อนสาวน้อยที่รู้เรื่องทั้งหมด กะพยายามปลอบ ไป อย่าไปฮักเขานักหลาย ให้ใจเจ้าฟื้นคืนเด้อ แต่ไปรู้ดีว่าการลืมคนที่ฮักมันบ่แม่นเรื่องง่าย เธอเริ่มตัดสินใจที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ใจเจ็บอีกต่อไป วันหนึ่ง ไปเดินเข้าวัด ปล่อยโคมลอยในคืนบั้งไฟ ประกาศใจตัวเอง ข้อยสิเลือกฮักเขา ข้อยสิเริ่มชีวิตใหม่ บ่สิให้ความเจ็บนี้ทำลายใจข้อยอีก ใจของไปเริ่มแข็งแรงขึ้นทีละน้อย เธอเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวและเพื่อนฝูง พร้อมกับตั้งใจเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง และก้าวไปข้างหน้า ส่วนบั้นใจเขายังสับสนและรู้สึกผิดหนักหนา
หลังจากที่ป้ายตัดสินใจเลิกฮักและแยกทางกับเขาไปแล้ว เบิ้ลจึงเริ่มรู้สึกเหงาใจอย่างหนัก ความสนุกสนานกับจิ๊บและน้อยกลับกลายเป็นความว่างเปล่า วันหนึ่ง เบิ้ลนั่งคิดทบทวนใจอยู่ริมแม่น้ำใกล้หมู่บ้าน ข้อยเฮ็ดผิดหลายแล้ว บ่ควรนอกใจไปดอก น้ำตาไหลรินราวกับล้างใจให้สะอาด แต่จิ๊บกับน้อยไม่ได้จริงใจต่อเบิ้ลเท่าไหร่ จิ๊บเริ่มแสดงนิสัยที่แท้จริง คือเห็นแก่ตัว และไม่แคร์ความรู้สึกของใคร น้อยเองก็เริ่มห่างจากเบิ้ลไป เพราะรู้สึกผิดและไม่อยากมีปัญหา เบิ้ลจึงเหลือแต่ตัวเองและความคิดที่หนักหน่วง เขาได้เรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาแค่จากความสนุกชั่วคราว แต่มาจากความซื่อสัตย์และความรักที่จริงใจ เบิ้ลตัดสินใจกลับไปขอโทษไป ไป ข้อยผิดเองที่บ่ดูแลใจเจ้า ข้อยสัญญาสิเปลี่ยนแปลง แต่ไปยังไม่แน่ใจว่าจะให้อภัยหรือไม่ เพราะบาดแผลใจยังลึกเกินกว่าจะลืมได้ง่ายๆ
วันหนึ่ง ไปกับบันได้พบกันที่ทุ่งนาใกล้บ้าน ไปยืนมองทุ่งข้าวที่ลมพัดโบกไปมาอย่างใจลอย บันก้าวเข้ามาช้าๆ ด้วยใจหนักอึ้ง ไป ข้อยมาขอโทษอย่างจริงใจเด้อ บันเว้าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ข้อยฮู้ว่าเจ้าบ่แม่นง่ายๆ แต่ข้อยอยากเริ่มต้นใหม่ ขอให้ข้อยได้แก้ไข ไปหายใจลึกก่อนจะตอบ บัน ใจข้อยยังเจ็บหลาย บาดแผลมันยังใหม่ แต่ว่าข้อยก็อยากให้โอกาส ถ้าอ้ายจริงใจจริงๆ ทั้งสองยืนเงียบอยู่พักใหญ่ ลมพัดพาเอากลิ่นดินกลิ่นหญ้าอบอวลไปทั่วทุ่งนา ไปยิ้มบางๆ และจับมือบันแน่น ข้อยสิให้อ้ายโอกาส แต่ขอให้จำไว้ว่า การให้อภัยบ่แม่นเรื่องง่าย ต้องใช้เวลาและใจที่มั่นคง บันก็ยิ้มรับ น้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆ ข้อยสิฮักเจ้าจริงๆ บ่มีคำเว้าใดๆ มาลวงอีก
หลังจากได้พูดคุยและให้อภัยกัน เบิ้ลกับไปก็เริ่มสร้างชีวิตคู่ขึ้นมาใหม่อย่างค่อยเป็นค่อยไป
เขาเริ่มทำงานหนักขึ้น ช่วยเหลือครอบครัว และให้ความสำคัญกับไปมากขึ้นกว่าเก่า ไปเองก็เริ่มเปิดใจและให้อภัยเบิ้ล แต่เธอก็ยังระมัดระวังตัวเองบ่อยากเจ็บอีก วันหนึ่ง เบิ้ลพาไปไปที่ทุ่งนาใต้ต้นตะขบใหญ่ ไป ข้อยขอสัญญาว่าสิฮักเจ้าตลอดไป บ่มีหยังสิทำลายใจเจ้าซ้ำอีก เบิ้ลเว้าอย่างจริงใจ ไปยิ้มแล้วก็กอดเขาแน่น ข้อยก็สิอยู่เคียงข้างอ้ายบ่หนีไปไส เฮาสิสร้างชีวิตใหม่ด้วยกัน เวลาผ่านไป ไปกับเบิ้ลก็มีความสุขในแบบของเขา บทเรียนครั้งนั้น สอนให้เขาทั้งสองฮู้ค่าของความซื่อสัตย์และความฮักแท้ แต่ชีวิตก็ยังมีอุปสรรคอีกหลายอย่างที่เฮาต้องเผชิญ แต่คราวนี้ เบิ้ลกับไปมีใจที่เข้มแข็งกว่าเก่า
ชีวิตของบันกับไปเริ่มดีขึ้นตามลำดับ แต่บ่ช้านัก จิ๊บสาวเสิร์ฟร้านเหล้าที่เคยเข้ามาในชีวิตบันก็บ่ยอมแพ้ง่ายๆจิ๊บเริ่มกลับมาเล่นงานใจบันอีกครั้ง เธอโทรศัพท์หาบันบ่อยๆส่งข้อความหวานล้อมให้กลับไปหา บันอย่าลืมข่อยเด้ออย่าทำเป็นลืมข่อยง่ายๆ บันเริ่มรู้สึกหนักใจ เพราะแม้แต่ฮักไปเต็มหัวใจ แต่เสียงจากอดีตมันยังตามหลอกหลอน ไปเองก็เริ่มสงสัยและเป็นห่วง บันมีหยังบ่ทำไมโทรศัพท์เจ้าดังบ่อยจัง บันบอกแต่เพียงว่าบ่มีหยังดอก ใจเจ้าสบายสบายเด้อ แต่ใจเขาก็บ่ค่อยสบาย น้อย เพื่อนสาวเก่าๆของบันก็เข้ามาปรึกษาไป ไปข้อยอยากให้เจ้ารู้ใจอ้ายจริงๆ เพราะบางเทื่อเรื่องบ่จบง่ายๆดอก ไปฟังแล้วรู้สึกหนักใจ แต่ก็ตัดสินใจฮึดสู้เพื่อความรักของเขา อุปสรรคครั้งนี้คือบททดสอบใจของบันกับไป เขาสองคนต้องร่วมมือกันเพื่อผ่านมันไปให้ได้
เบิ้ลกับไปนั่งคุยกันอย่างจริงจังที่ริมลำธารข้างหมู่บ้าน ไปข้อยบ่ได้อยากให้เรื่องจิ๊บมากวนใจเฮาอีกต่อไป เบิ้ลเว้าด้วยความจริงใจ ข้อยฮักเจ้าอย่างเดียวบ่มีไผแทนอ้ายได้ ไปฟังแล้วก็ค่อยๆยิ้ม ข้อยก็เชื่อใจอ้ายเด้อ แต่ขอให้อ้ายเข้มแข็งและตั้งใจจริง ทั้งสองตกลงกันว่าจะบ่ปล่อยให้อดีตมาทำลายความรักที่มี และเผชิญหน้ากับจิบอย่างตรงไปตรงมา วันหนึ่ง เบิ้ลเดินไปหาจิบที่ร้านเหล้า จิบข้อยขอให้อ้ายบ่ยุ่งกับเฮาอีกเด้อข้อยฮักไปและสิอยู่นำไปตลอดไป
จิ๊บหน้าเสีย แต่ก็เฮ็ดใจยอมรับ ถ้าอ้ายจริงใจข้อยสิถอยไปเอง หลังจากวันนั้น จิ๊บก็เลิกตามเบิ้ลและเบิ้ลกับไปก็จับมาใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสงบสุข ใจของเบิ้ลและไปแข็งแกร่งขึ้น เพราะผ่านบททดสอบนี้มาแล้ว ความรักของเขาสองคนก็เริ่มโตขึ้นอย่างมั่นคง หลังจากผ่านบททดสอบและอุปสรรคมามากมาย เบิ้ลกับเปอร์ได้เรียนรู้หลายอย่าง ชีวิตของเขาสองคนเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเชื่อใจ เบิ้ลตั้งใจทำงานหนัก ช่วยครอบครัวและดูแลเปอร์ด้วยความรัก เปอร์ก็คอยสนับสนุนและอยู่เคียงข้างเบิ้ลเสมอ วันหนึ่งในงานบั้งไฟประจำปีของหมู่บ้าน เบิ้ลกับเปอร์ยืนจับมือกันใต้แสงประทีป